สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ประเด็นเด็ดที่น่าสนใจนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นการปรับขึ้นดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า FED นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยเมื่อคืนนี้นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะผันผวนเลย เพราะว่า FED เองเขาได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเปลี่ยนจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็นที่ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการณ์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปในเมื่อวานช่วงแรกเนี่ยก็ ยู เอส ดอลลาร์ก็จะกลับขึ้นมาแข็งค่าในระยะสั้นนะครับ เพราะว่า อ่า มีความกังวลในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในเมื่อมันเป็นตัวเลขดอกเบี้ยตามที่ตลาดต้องการนะครับ มันก็เลยวิ่งสวนทางกัน เดี๋ยวเราจะมาดูราคากันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยหลังจากที่ อ่า มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับ ก็จะมีการเปิดเผยแถลงการณ์ของ FED รวมทั้งการตอบคำถามของคุณเจอโรม พาวเวลต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ผมก็ได้สรุปมานะครับว่าเขาได้มีการบอกเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ทำไมถึงทำให้ตลาดวิ่งแบบนี้นะครับ หลักๆเนี่ยคุณโพเวลเนี่ยบอกว่า อ่า การใช้จ่ายและผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยรวมถึงการผลิตนะครับ ถือว่าเป็นการชะลอตัวนะ แล้วก็ตลาดแรงงานนะครับ ยังเรียกได้ว่า อ่า เป็นไปตามเป้าหมายที่ FED วางไว้นะครับ ก็คือยังแข็งแกร่งนั่นเอง เพราะว่า อ่า อัตราว่างงานยังคงอยู่ในระดับต่ำนะครับ ส่วนการจ้างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ที่เขากังวลนะครับก็คืออัตราเงินเฟ้อนะครับที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอยู่นะ สาเหตุก็หลักๆมาจากสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ รวมถึงราคาพลังงานที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกนั่นเองนะครับ ก็เป็นการกล่าวถึงรัสเซียยูเครนด้วย เพราะว่าเขาพูดมาตลอดนะครับว่ารัสเซียยูเครนเนี่ยสงครามครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจต่างๆทั่วโลกเนี่ยมันผันผวนไปหมดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับเป้าหมายของ FED ยังคงเป็นการทำให้อัตราเงินเฟ้อกลับลงมาในระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ได้ส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้าด้วยนะ เพื่อที่จะกดดันให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันปรับตัวลดลงตามเป้าหมายของ FED นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็ได้มีการบอกว่าส่วนตัวเขาเองเนี่ยคุณโพเวลไม่ได้คิดว่าเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกรวมถึงของสหรัฐเนี่ยจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่า ตลาดของสหรัฐเนี่ยยังมีความแข็งแกร่งอยู่โดยเฉพาะตลาดแรงงานนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เขายังบอกว่าในอนาคตนะครับ เมื่อตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันปรับตัวลดลงตามเป้าหมายของ FED แล้วก็มีโอกาสที่ทาง FED เองเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามความเหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจกลับมาเกิดความสมดุลอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ราคานะครับวิ่งค่อนข้างผันผวนเลย อย่างเมื่อคืนนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ปรับตัวอ่อนค่าลงเพราะว่าตลาดก็ได้คาดการณ์อยู่แล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับส่วนตัวที่วิ่งตรงข้ามอย่างเช่นยูโรปอนด์นะครับนะ อี ยู จี ยู เนี่ยมันก็เลยปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นปกติแล้วก็ราคาทองคำเช่นกันนะครับก็ได้ปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่ FED มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยไปเมื่อวานนี้นะครับและตลาด Wall Street เองครับนะจะเห็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาวิ่งรอข่าวมาทั้งสัปดาห์เลยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเรียกได้ว่าคลายความกังวลกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับสำหรับประเด็นในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวมทั้งคำกล่าวของคุณโพเวลด้วยนะก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่า ตลาดจะยังคงเชื่อมั่นในคำพูดของคุณโพเวลอยู่หรือเปล่าเพราะว่าในวันนี้เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับสองตัวเลยนะก็คือเป็นตัวดัชนี จี ดี พี นะครับเพราะว่าคาดการณ์ออกมา จี ดี พี เนี่ยดีกว่าครั้งก่อนนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าครั้งนี้เนี่ย จี ดี พี มันออกมาแย่กว่าครั้งก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นการพลิกสถานการณ์เมื่อคืนได้เพราะอะไรเพราะว่าถ้า จี ดี พี ครั้งนี้ออกมาเป็น จี ดี พี ที่แย่ลงติดต่อกันเนี่ยความกังวลในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกเนี่ยนะครับรวมถึงของสหรัฐเนี่ยมันจะกลับมาแล้วนะครับก็อาจจะทำให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งรวมถึงราคาทองคำก็อาจจะปรับตัวลงลงนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของจำนวนคนที่ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกด้วยอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ต้องโฟกัสกันนะเพราะว่า FED เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับตลาดแรงงานนะคาดการณ์ออกมาว่า จะมีคนที่รับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเวลาทุ่มครึ่งทั้งคู่เลยนอกจากนี้นะครับยังมีคำกล่าวของคุณเจเน็ตเยเลนด้วยนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของทางสหรัฐนะครับก็ อาจจะออกมาพูดเสริมคุณโพเวลนะครับถ้าออกมาพูดในทิศทางที่ว่า มั่นใจนะครับในแนวทางของ FED เนี่ยก็อาจจะคลายความกังวลตลาดต่อไปได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวเลขข่าวสารที่เราน่าจะติดตามกันในวันนี้นะครับส่วนเมื่อวานนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูที่น้ำมันกันบ้างนะครับสินค้าคงคลังน้ำมันดิบเนี่ยประกาศออกมาว่า อ่าติดลบ สี่จุดห้าสองสาม ล้านบาร์เรลนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผลักดันให้ราคาน้ำมันเนี่ยเขาปรับตัวสูงขึ้นได้นอกเหนือจากคำกล่าวรวมถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ FED ด้วยนะครับถามว่าทำไมราคาน้ำมันถึงขึ้นนะครับจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ FED สาเหตุหลักๆเลยก่อนหน้านี้ที่ปรับตัวลงเนี่ยเป็นเพราะว่าความกังวลในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่มันจะส่งผลต่อความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตนะครับในเมื่อตอนนี้เนี่ยสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันได้คลายความกังวลไปแล้วนะครับก็มีโอกาสที่ความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยในอนาคตจะกลับมาอีกครั้งอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับเดี๋ยววันนี้ให้เราติดตามตัวเลขทางเศรษฐกิจกันวันนี้ก็ไม่คาดว่าไม่มีข่าวอะไรมากมายแล้วนะครับมีเพียงแต่ข่าวในตารางรวมถึงคำกล่าวของคุณเจเน็ตเยเลนนะครับถ้าเกิดว่าในคืนนี้ มีข่าวสารอะไรที่ส่งผลต่อตลาดหรือว่าปรับเปลี่ยนสถานการณ์ที่เราเทรดกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังแต่คาดการณ์คร่าวๆคาดว่า ยู เอส ดอลลาร์เองน่าจะอ่อนค่าลงตลอดทั้งสัปดาห์นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีปัจจัยใดๆมากระทบรวมถึงตลาด Wall Street เองก็อาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้อีกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอาจจะ อย่าเพิ่งใจร้อนในการที่จะเข้าซื้อขายนะครับเดี๋ยวรอดูสภาวะตลาดช่วงบ่ายรวมถึงช่วงค่ำก่อนว่าตลาดมีทิศทางหรือว่าแนวโน้มไปในทางไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะเข้าซื้อขายกัน นะครับวันนี้อย่างที่ผมกล่าวไปไม่มีข่าวสารอะไรมากมายนะครับขอฝาก ข่าวสารที่น่าสนใจไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาอัปเดตกันใหม่ขอทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ